น่ารักน่ารักน่ารักไอตัวนี้ตัวนี้ตุ๊ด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 โอ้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 ยล่วงล่วงล่วงอายุกี่วันเนาะนี่ วันนี้วันที่ยี่สิบห้าเนาะแปดเหรออุ้ยหนาวบ่หนาวหนาวอุ้ยหนาวเหรออุ้ยหนาวเหรอไปเข้าไปเข้าไปกันลืมตาแล้วเด้อนี่กำลังเดินกำลังเดิน ตัวนี้ตัวเล็กกว่าเพื่อนอ่ะ เป็นไรเนาะนี่อ่ะเดินหน่อยเดินหน่อยเดินหน่อยอู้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 อันนี้ก็ตัวเล็กหนาวหรือเปล่าโอ้เดินเดินยังไม่แข็งเอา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 นี่ตัวนี้เดี๋ยวหมดมุดอย่างเดียวหนาวหรือเปล่า มุดอย่างเดียวเลย ไอ้ส้มไอ้ส้ม จะไปไหนน่ะน่ะ จะไปไหนจะไปไหนมานี่มานี่มานี่นี่ไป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 สิบอายุเหรอมันแปดเหรอแปดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้าสิบแปดวันลืมตาแล้ว ส้มจ๋าส้ม ส้มจ๋าน่ารักบ่จ้า ใครอยากได้เมียส้ม น่ารักน่ารัก <laughs> น่ารักน่ารัก <laughs> น่ารักมากไอ้ตัวเนี้ยน่าจิ้มลิ้มมาก <laughs> น่าจิ้มลิ้มน่าจิ้มลิ้ม จะมุดอย่างเดียวเลย เอามาไว้ที่ดีไม่ยอมให้ลูกอยู่ในข้างในตัวส้มน่ารัก อืมตัวนี้อ้อนแม่ จะดูดนมอย่างเดียว อ้าว ดูดนม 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 ชมเลยชมชมชมน่ารัก <laughs> ชมน่ารัก นี่เด็กตัวนี้น่ะ ชมน่ารัก นี่ตัวดำกินนมอย่างเดียวเลย ให้ดำกินนมอย่างเดียวเลย ชมน่ารัก ชมน่ารัก ชมจ๋าชมจ๋า เดินไม่แข็งเดินไม่แข็ง เดินไม่แข็งเลยกำลังจะเดิน ไปบ้านมาเพิ่งกลับมามาก็มาหาแมวเลยแมวเลยจ้า นี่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 น่ารักเดี๋ยวนี้ทำไมน่ารักจังเลยเนี่ย <laughs> มุดอย่างเดียวส้ม ไปแล้วไปแล้วจะมุดท่ออย่างเดียวหนาวมั้งอากาศหนาว มุดอย่างเดียวเลยนู่นมุดไปแล้ว อันนี้จะไปไหนนี่นี่ เออเออเออจะไปไหนเนี่ยนี่ <laughs> อ้อนแม่อ้อนแม่ดูดิว่าจะหานมดูด